เพิ่นถ่ายกินจุพี่น้อง <laughs> อืมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้อง ครับมื้อนี้เนาะครับเอาเมนูมาฝากพี่ตัวน้องเด้อพี่น้องเด้อเป็นเมนู เอ่อขนมจีนน้ำงัวเนาะพี่น้องกำลังเคยได้ยินกันพี่น้องเอ่อของจังหวัดยโสธรนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่บ่เคยกินได้พี่น้องเด้อเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ารสชาติสิเป็นไงก็ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวเลยพี่น้องเนี่ยเพิ่นก็ใส่ผักก็ยัง ก็ยังก๋วยเตี๋ยวพี่น้องแต่เป็นเส้นข้าวปุ้นเนาะครับเนาะเป็นน้ำงัวเพิ่นว่าขนมจีนน้ำน้ำวัว <laughs> เอาจะขี่วางเลยพี่น้องมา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 ลองมาแล้วกันพี่น้องเด้อ จะขี่เป็นไงพี่น้องเอ้ย อืม เสียบตัวละ ลองกันเนาะพี่น้อง อืม เสียบอยู่พี่น้อง อืม เอานี้มาผู้เดียว สาวยโส บ่ทันอยากออกนำเพิ่นว่า เพิ่นถ่ายกินจุพี่น้อง อืม ถ่ายบักไงเด้พี่น้อง กำลังเคยได้ยินพี่น้องขนม คันภาษาบ้านเฮาก็ข้าวปุ้นน้ำงัวเพิ่นว่า อืม จะแซ่บอยู่ ก็ใส่ลูกชิ้นใส่นี่คือกันตัวพี่น้อง นัวลูกชิ้น อืม อืม ลูกชิ้นทั้งหลัง เนื้อทั้งหลังนะพี่น้องนะ แซ่บแซ่บ ถือว่าแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม อยากมืดจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอดีบรรยากาศครึ้มแห้ง อืม รสชาติก็ ก็แปลกใหม่พี่น้อง <laughs> สำหรับจ่าชาติเด้อ คนบางคนเพิ่นอาจสิเคยกินแล้วเนาะ อืม มีหอดถั่วงอก อืม เต็มถาดเลย หืม ขึ้นมาอีกแล้ว อืม แซ่บไปเด้อ อืม มีแห้งยาวๆเลย อืม โอ้ ได้การได้การ <laughs> น้ำงัวสิพี่น้องเอ้ย อืม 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 โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> บรรยากาศน้ำมือแรงเนาะพี่น้องเนาะแต่เป็นที่ตกดินแล้วล่ะ
มาเอาบักม่วงนี่แม่อยู่นี่
อืม
นี่แม่อยู่ต้นบักม่วงเด้อ
อืม เดี๋ยววางเถอะเดี๋ยวบอกหิวแห้ง อาจจะกินส่วนรวดไปยังไงนะคลิปนี้พี่น้อง คักเลย อืม เอาผักมาเกี่ยมจังหน่อย อันนี้ผมว่า คันเป็นทางภาคเหนือก็สิแม่น น้ำเงี้ยวเหรอพี่น้อง แม่นแม่นบ่บุพี่น้อง <laughs> อันนี้ทางภาคอีสานก็เป็นน้ำงัวเพิ่นว่า อืม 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 รถผู้ใดบ่ <laughs> เพิ่นมาหน้าบ่พี่น้องยามมื้อแลงเนาะ อืม โอ้ แซ่บพี่น้อง อืม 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 โอ้ยอยากกินน้ำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ขนมจีนน้ำงัวเพิ่นว่า ครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะกำลังเคยได้กินที่กันพี่น้อง กะ เป็นขนมจีนเอ่อทางจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมีโอกาสกลับบ้านยโสพี่น้องบ้านแม่ออก กลับไปพ่อพอดีเพิ่นเพิ่นขายเอ้าลองมากันน่าสนุก <laughs> เอานะครับก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ จนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งลา ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้มาพ้อกันคลิปหน้าว่าสิเป็นเมนูหยัง แต่อาจสิเป็นจุเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ่าสาวยโสพอดีเลยสำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้มาพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ